เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แถมยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดนะครับนะส่วนหนึ่งที่ผมเองได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะต้องบอกว่า ถ้านับเป็นระยะเวลานะครับนะค่อนข้างที่จะยาวนานนะ ก็เนื่องจากสมัยก่อนผมเป็นเด็กๆนะครับก็ จะอยู่กับคุณตานะคุณตาก็เป็นหมอนะครับนะเป็นหมอในยุคโบราณนะก็คือได้ ทำการรักษาผู้ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะในเขต หมู่บ้านนะครับหรือว่าในอำเภอนั้นนะก็เรียกว่าช่วยเหลือชีวิตคน มามากต่อมากเรียกว่านับไม่ถ้วนกันแล้วกันนะครับนะ เท่าที่ผมได้คลุกคลีอยู่กับคุณตาก็ได้เห็นนะครับในการ ทำการรักษาของคุณตามาค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับนะ และคนที่เข้ามาทำการรักษากับคุณตานั้นก็ล้วนแต่ว่านะครับแต่ละคนก็ เข้ามาด้วยความเขาเรียกว่าทุกข์ทรมานว่ากันง่ายนะครับนะแต่เท่าที่เห็นนะครับก็ คนที่ ป่วยเข้ามาก็จะแยกกันเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่1ก็คนที่ยาเขาเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะทั่วไปนะก็เรียกว่าปวดหัวตัวร้อนนะ ก็จะมาหาคุณตานะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คุณตาก็จะจัดนะครับยาประเภทพวกรากไม้นะพวกสมุนไพรนะก็ ฝนใส่น้ำแล้วก็เอาไป ทานเอาไปกินประมาณนี้ครับก็ เป็นตำรับตำราของยา แผนโบราณนะครับมาค่อนข้างดีนะรักษาคนมาเรียกว่านับไม่ถ้วนว่ากันง่ายนะ ส่วนกลุ่มที่2นะครับคนที่โดนในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะที่เข้ามาเบียดเบียนนะภาษาชาวบ้านเรียกว่าคนโดนผีเข้านะแม้กระทั่งพวกถูกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ ถ้าเป็นประเภทนี้ก็จะ ใช้เกี่ยวกับ มีดหมอนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะ ก็คุณตามีอยู่หลายเล่มนะครับแต่ที่เห็น เล่มใหญ่ที่สุดก็จะเป็นมีดอีดาบขนาดใหญ่นะ นะครับนะเดี๋ยวนี้ผมก็ ยังตามหาอยู่นะครับนะมีดอีดาบขนาดยาวของคุณตาก็ไม่รู้ว่าอยู่กับ คุณน้าคุณลุงท่านไหนนะก็เนื่องจากว่าคุณตาผมมีลูกเป็นโหลนะ นะครับมีลูกเยอะ ก็เลยอยู่ในระหว่างตามหามีด อีดาบขนาดใหญ่ขนาดยาวนะครับในสมัยพ่อตากสินว่ากันง่ายดาบเล่มนี้นะ นะครับคุณตาท่านได้เก็บแล้วก็ได้รวบรวมได้สะสมเอาไว้นะครับนะ แต่เท่าที่สืบนะครับก็ได้ทราบมานะครับได้รู้ที่อยู่ของมีดอีดาบเล่มนี้แล้วล่ะนะครับนะก็คงจะต้อง ไม่เกินนะครับก็คือ ภายในสงกรานต์นี่คงจะได้มีดอีดาบเล่มนี้มาผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าทราบที่อยู่แล้วว่าอยู่กับ คุณน้าเรียกว่าคุณน้า คนเล็กเลยนะครับอยู่กับคุณน้าคนเล็กเลยนะน้าชาย นะครับท่านเป็นผู้ที่ เอาไปไว้เขาเรียกว่าเก็บไว้นะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านจะอนุญาตให้มาหรือเปล่าอันนั้น ก็ต้องไปพูดคุยไปเจรจากันนะครับนะ ก็เป็นอย่างนั้นนะเอาล่ะครับก็นะครับก็อย่างที่ได้บอกนะครับผมเองก็จะเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะมากนะ พอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็เคยถามผมเข้ามาเยอะนะครับนะว่าอาจารย์มีมีดหลวงพ่อท่านอื่นบ้างไหมประมาณนี้นะครับมีทุกหลวงพ่อนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็มีทุกๆครูบาอาจารย์นั่นแหละแต่ที่มีมากและก็ที่ผมได้สะสมมากที่สุดก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะก็เนื่องจากว่าเป็น พระเกจิที่ผมมีความ เชื่อมั่นนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพของท่านนี่ค่อนข้างที่จะ มากกว่านะครับกับหลวงพ่อใดๆว่ากันง่ายนะ เอาละครับวันนี้จะใช้เวลาสั้นๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะก็แต่ละคลิปก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าๆนะแต่ช่วงหลังนี่ก็พยายามที่จะ ทำคลิปให้เหลือสั้นๆนะครับนะก็ ยาวกว่า TikTok นิดนึงว่ากันง่ายนะครับ TikTok ก็จะใช้เวลาทำประมาณสัก1นาทีแต่ไม่เกิน5นาทีประมาณนี้นะ แต่สำหรับนะครับนะ คลิปช่วงนี้ผมจะใช้เวลาเอาเรียกว่า สูงสุดก็ไม่เกิน20กว่านาทีประมาณนี้นะก็จะให้จบนะครับนะ หลักๆในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ต้องการที่จะนำเอาเขาเรียกว่าวัตถุมงคลหรือว่า เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ผมได้เรียนไปให้ทราบนะครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมพยายามที่จะ นำเอา เครื่องรางของท่านนะครับมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ โดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะจะมียุคต้นยุคกลางและก็ยุคปลายนะจะพยายามจะ เอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็เป็นอันว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อรับชมแล้ว ก็เห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามมาตรงนั้นนะก็กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เปิดสายตลอดนะครับไม่มีปิดสายนะ นะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนั่นแหละครับก็ อยากให้ โทรเข้ามาพูดคุยกันมาสนทนากันดีกว่านะครับนะก็จะได้คำตอบที่ดีนะแต่ว่าติดตรงไหนก็ให้ถามมาตรงนั้นนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับจะนำเอาเป็นนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดปากกาหลายท่านก็คิดว่าจะมีเฉพาะมีดปากกาด้ามงาฝักงาที่ผมได้วางนะครับนะคู่กันให้ท่านได้เปรียบเทียบให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นว่ากันง่ายนะ แต่หลักความเป็นจริงนะครับมีดปากกานะถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็จะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นในเรื่องของด้ามไม้ฝักไม้นะ หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นมาในยุคนั้นก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ก็คือซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเป็นมีด ยุคกลางนะครับก็จะถูกพัฒนาขึ้นมานะครับนะจากเป็นด้ามไม้ฝักไม้ก็เป็นด้ามงาฝักงาที่สำคัญเป็นแหมยุค กลางนะเป็นแหมที่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับนะนอกจากจะมีความเข้มขลังแล้วก็ยังเพิ่มความงดงามนะครับความสวยงามเข้าไปด้วยนะประมาณนี้ก็เลยมาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ส่วนที่วางข้างล่างนะครับที่วางข้างล่างนั้นก็จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นผ้ารอยเท้าที่ เก่าแก่นะครับนะตั้งแต่ยุคโบราณนะครับหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะครับนะ หลวงพ่อท่านได้เมตตาสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 84 ประมาณนี้นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าปีช่วงนั้นนะครับในยุคนั้นเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะเป็นบ้านเมืองมีความเดือดร้อนนะครับนะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะเกิดต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เลยมีผู้คนนะครับนะก็ได้หลั่งไหลเข้าไปนะครับนะที่วัดหลวงพ่อเดิมนะก็แต่ละคนเข้าไปก็ต้องการที่จะ ได้วัตถุมงคลนะครับจากหลวงพ่อเดิมโดยเฉพาะในเรื่องของมีดเทพศาสตราของท่านนะ แต่ จริงๆแล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ทำนะครับวัตถุมงคลเอาไว้ค่อนข้างที่จะหลายรายการอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะในเรื่องของงาแกะนะตะกรุด นะครับนะก็ เขาเรียกว่าหลากหลายนะครับต้องเรียกว่าหลากหลายนะ ก็คือแม้กระทั่งรูปถ่ายของท่านนะครับนะก็ใครๆก็ อยากจะได้นะอยากจะได้นะครับก็ อะไรก็แล้วแต่ที่ได้ทำเขาเรียกว่าผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมนั้นก็ เป็นสิ่งที่มีความเข้มขลังทั้งหมดนะครับเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะก็ ศิษยานุศิษย์ก็คือเข้าใจอย่างนั้นกันจริงๆนะก็เนื่องจากว่าพอนำไป ติดตัวนะครับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะทำให้พวกเขานะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ก็คือติดต่อทำมาค้าขาย เจรจาอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะพบแต่ความราบรื่นและก็ความเจริญรุ่งเรืองว่ากันง่ายนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้นะ คนจีนในยุคก่อนๆก็มีความ เชื่อมั่นและศรัทธาในหลวงพ่อเดิมมากๆคนจีนนี่เขาจะนำ เครื่องราง ของหลวงพ่อเดิมไปใช้ในเรื่องของการค้าการขายนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปหลายตระกูลนะครับมาจากเมืองจีนก็มีบางตระกูลก็มา เสื่อผืนหมอนใบจริงๆแต่บางตระกูลไม่มีทั้งเสื่อไม่มีทั้งหมอนแต่ก็ เข้ามาอยู่พึ่งพานะครับนะ บารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เป็นก็เรียกว่ามีหลายตระกูลนะครับนะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ส่งต่อความร่ำรวยให้กับลูกกับหลานมาถึง ในยุคปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะครับคน จีนนะอาศัยอยู่ในเมืองปากน้ำโพนั้นค่อนข้างที่จะมากนะ ที่สำคัญนะก็เรียกว่ามาอยู่จนร่ำรวยนะครับนะ ส่งต่อความร่ำรวยมาถึงยันลูกยันหลานว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะครับก็ผมพูดมาก็นะมันก็นะไม่อยากจะพูดเยอะนะครับมาดูในเรื่องของ มีดนะครับเล่มนี้สักนิดหนึ่งนะ นะครับเล่มนี้สักนิดหนึ่งนี่นะครับนะจริงๆมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่นี่นะเป็นมีดปากกาที่ผมจับอยู่นะครับนะ เฉพาะใบอยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักก็อยู่ที่นะครับก็คือ5 นิ้วนะครับอยู่ที่ 5 นิ้วนี่นะก็นะครับมา ลองดูใกล้ๆดูนะครับนะ ผมพยายามที่จะนะนี่ก็คือหมุนเวียนนะเขาเรียกว่าหมุนให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับนะมีความงดงามมากที่สำคัญก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะ ก่อนเราจะชมในส่วนของภายในก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับก็ถือว่าเป็นมีดที่ได้ เก็บการรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านดูในส่วนของผิวนะครับนะ เนื้อของไม้ผิวของ วัตถุนะครับนะ เป็น ทองเหลืองผสมกับเงินนะครับนะ ส่วนแหมรัดกันอะไรต่างๆก็นะแม้กระทั่งที่เหน็บนะครับก็จะเป็น ทองเหลืองก็ ผสมกับเงินนะครับนะก็พูดถึงความเก่าคงไม่ต้องพูดถึงแหละนะครับเพราะเป็นมีดยุคต้นนะ สร้างก่อนปี 2450 ด้วยซ้ำไปนะครับมีดเล่มนี้นะ นี่ก็นะครับนะเอาละนะครับพอมาชมในส่วนของภายนอกแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดปากกาที่ถือว่า มีความเก่านะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนั้นก็เติมความเก่าเข้าไปด้วยนะ นี่นะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นมีดที่จิ๋วแต่แจ๋วเป็นเล็กพริกขี้หนูว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะเดี๋ยวจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะ นะครับก็นะอย่างไรก็ตามท่านลองนะครับดูนะวิเคราะห์เจาะลึกด้วยตัวของท่านเองนะ เมื่อกี้ดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับที่นี้ก็อยากจะให้ท่านชมในส่วนของภายในฝักบ้างนะ ข้างนอกเก่านะครับก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะนี่นะครับก็ดูแล้วก็อยากให้ท่านได้ชมทั้งภายนอกและภายในนะ จะได้หมดข้อสงสัยนะครับนะไม่ต้องไปสงสัยอะไรกันมากอย่างนี้นะเอาละก็ขออนุญาตจะวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับนะ ของฝักเอาไว้เดี๋ยวที่นี้ก็ ลองมาไล่ชมนะครับลองมาไล่ชมในส่วนของ ใบมีดนะครับใบมีดเล่มนี้นะ อันดับแรกนะครับท่านลองเข้ามาดูนะครับมาชมในส่วนของ คราบไคลนะครับนะ ของผิวเหล็กนะครับจริงๆเป็นมีดที่สะอาดสะอ้านนะครับเป็นมีดที่มีความงดงามนะแต่ ที่ท่านเห็นคราบไคลฝังลึกอยู่นะครับนะภายในเนื้อเหล็กผิวเหล็กก็ เป็นมวลสารนะครับนะเป็นมวลสารที่ปรากฏนะครับนะ ให้เราได้เห็นนะก็แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับนะก็เรียกว่า ใบมีดเล่มนี้ถือว่ามีความสะอาดมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่เป็นคราบไคลที่ฝังลึกอยู่ บนผิวเหล็กนะอยู่บนผิวเหล็กนะครับนะ อันนี้ก็ จะให้ท่านได้ชมนะครับความ มหัศจรรย์เขาเรียกว่าของมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดปากกานะ ขนาดพกพานะครับที่สำคัญนั้นเป็น เรียกว่าใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะมีดเล่มนี้นะ มีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ชมก่อนนะผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับแต่จะบอกไว้เพียงยุคเท่านั้น นะเป็นมีดที่เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดปากกาที่หาดูกันได้ยากเลยทีเดียวก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงมีดปากกาก็คิดว่ามีเฉพาะด้ามงาฝักงานะด้ามไม้ฝักไม้ไม่มีหรอกประมาณนี้นะครับนะจริงๆแล้วหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ในยุคต้นๆเนี่ยก็ พอสมควรนะครับเพราะคนส่วนใหญ่สมัยก่อนก็คือใช้เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะโดยเพราะมีดควานช้างสมัยก่อนเนี่ยก็สร้างมาเพื่อที่จะใช้กันจริงนะ นะครับไม่ได้พกพาเพื่อป้องกันอย่างเดียวใช้จริงๆไปฟันไปขุดนะจริงๆเลยนะครับนะอย่างที่เราได้เจอมีดขุดว่านอย่างนี้นะ มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าเวลาเราไปหาสมุนไพรนะครับนะสมุนไพรบางต้นบางอย่างก็จะมีพิษนะครับยางของเขาจะมีพิษอยู่ ถ้าเกิดว่าไม่ดับพิษก่อนเนี่ยเวลาไปกินก็อาจจะเสียชีวิตได้ประมาณนี้นะ แต่บังเอิญว่าถ้าเราเป็นมีดหลวงพ่อเดิมไปขุดสมุนไพรนะครับไปฟันไปตัดอะไรอย่างนี้นะ มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอานุภาพไปล้างในเรื่องของอาถรรพ์นะในเรื่องของพวก พิษนะครับต่างๆพวกนี้ได้นะแม้เช่นพวกสัตว์มีพิษมีเขี้ยวมีงาอะไรต่างๆพวกนี้นะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมสามารถที่จะไปล้างนะครับสิ่งเหล่านั้น ได้เลยนะครับนะนี่เขาเรียกว่าความมหัศจรรย์มีดหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับนะเอาละครับพอเราชมในส่วนของ ผิวเหล็กนะครับคราบไคลความเก่าความเป็นธรรมชาติแล้วเราก็มาดูสิครับว่า ในใบมีดเล่มนี้ก็ได้ลงอักขระอะไรไว้บ้างนะครับนะเราลองมาชมดูนะก็เรียกว่าตั้งแต่ โคนจนจรดปลายนะครับมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะเต็มไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายมีเล่มนี้นะเขาเรียกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วนะ บนใบมีดนะครับลองมาดูนะครับว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น พุทธคุณ9นะครับเป็นพุทธคุณ9นะ ก็คือพูดง่ายๆมีอักขระตอกไว้บนมีดใบนี้ทั้งหมดก็คือมีทั้งหมด9ตัวนะครับตัวหน้านี่ก็ตอกว่าตัวอะตัวที่2ตอกว่าตัวสังตัวที่3ตอกว่าตัววิตัวที่4ตอกว่าสุ ตัวที่6ตอกว่านะครับ โสนะครับนะแล้วก็พุนะครับนะ7นะครับตัวที่ เขาเรียกว่าสะนะครับพุนะ8แล้วก็9ตัวพระอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าเราจะอ่านนะครับถ้าเอาอ่าน ตรงๆเลยนะครับอ่านเป็นประโยคเลยอ่านว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ เป็นพุทธคุณ9หรืออีก คำหนึ่งที่ชอบกันเรียกว่าหรคุณ9นะครับนะ เป็นอักขระนะครับนะเป็นพระคาถาที่เป็นมงคลยิ่งเลยนะครับนะก็คือ เรียกว่าเป็นหัวใจนะครับนะ ของ พระพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะครับนะไม่ว่าเราจะไป ทำอะไรนะครับเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถที่จะท่องพระคาถาบทนี้ได้ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับต่อชีวิตเลยนะ จะออกเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับหรือจะอยู่ในช่วงคับขันอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะ ท่องคำว่าอาสังวิสุโรปุสะภูภะอสังวิสุโรปุสะภูภะอสังวิสุโรปุสะภูภะได้เลยนะครับนะ ถือว่าเป็น หัวใจนะครับของพระคาถานะครับของพุทธเจ้าเลยนะอันนี้ก็ถือว่า เป็นมงคลยิ่งเลยทีเดียวนะครับนะก็ผมซูมให้ท่านได้ชมนะครับสูงสุดแล้วซูมสุดแล้วนะ เป็นตัวที่อักขระที่ ชัดเจนมากเลยนะครับนะตอกไว้บนมีดขนาดจิ๋วเล่มนี้นะครับก็เรียกว่าอสังวิสุโรปูสะภูพะนะ อันนี้ก็เป็น ความ สมบูรณ์เขาเรียกความสมบูรณ์ของมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กก็จริงนะครับนะแต่ก็เรียกว่าเป็น หาชมได้ยากว่าง่ายๆนะครับนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะก็ เขาเรียกว่าเป็นพระคาถาย้อนกลับนะครับนะ พระคาถาย้อนกลับนะปกติเราอ่านอาสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับนะอันนี้ก็เป็น พระพุสะนะครับพระพุสะปุโลนะ สุวิสังอะนี่นะครับก็เป็น สวดเขาเรียกว่าย้อนนะครับนะเป็น เขาเรียกว่าสวดย้อนหลังนะก็จะใช้ทางด้านมหาอุดก็ดีนะครับนะสิ่งเหล่านี้ก็ดีมากนะ เรียกว่า กันได้นะครับนะเป็นพระคาถาที่ใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู่นนะก็คือมหาอุดนะครับนะ แต่หลักความเป็นจริงแล้วนี่ก็คือ ในมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวได้เรียนไปแล้วนะครับก็นอกจากที่จะไปป้องกันต่างๆสิ่งเหล่านั้นก็สามารถที่จะไปล้างอาถรรพ์ นะครับนะสิ่งที่ท่านไม่ได้คาดคิดนะครับเอาไว้นะเมื่อเราพกติดตัวนะครับเดินเข้าป่านะไปกิน อยู่กินยานะครับไปโดนยาพิษยาสางอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าถอนนะครับนะไปล้างนะครับนะสิ่งเหล่านั้นให้จืดจางไปได้ว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็นะครับใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะให้ท่านได้รับชมมีดเล่มนี้นะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็นะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ก็ใช้เวลา 22 กับ 54 วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละครับก็ สำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือท่านใหม่ก็ดีนะครับนะ หากเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ท่านได้รับชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ และที่สำคัญท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนก็ให้ถามกันเข้ามาตรงนั้นนะครับนะ กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ